คือมาแรกๆมันก็ไม่ได้มีโต๊ะเยอะครับทำกันเองพ่อแม่ทำกันเองครับยังเป็นป่าหมดเลยอะไรเงี้ยครับอดทนทำมาเรื่อยๆจนคนเริ่มรู้จักจากวันนั้นก็เป็นห้องเดียวครับมีประมาณ
ค่ะ เออเออ เออ
4-5 โต๊ะ
แล้วปัจจุบันนี้อะคะ
ปัจจุบันก็ประมาณ50โต๊ะได้อาหารปริมาณกับราคามันต้องคุ้มค่าครับผม
อืม
ก็คือแบบให้เขากินแล้วเขาอิ่มแล้วเขาก็ยังแบบพอมีเงินเหลืออยู่ด้วย
อืมโหพี่ชอบเลยมีเงินเหลือ สวัสดีค่ะก้อยจากช่อง Foodie Girl นะคะวันนี้พี่ก้อยมาเยือนย่านรังสิตค่ะจุดที่พี่ก้อยยืนอยู่เนี่ยคือพหลโยธิน135ฝั่งตรงกันข้ามคือเมเจอร์รังสิตนะคะย่านนี้เป็นย่านที่พี่ก้อยเองอ่ะยังไม่เคยมาหาของอร่อยๆกินเลยค่ะวันก่อนพี่ก้อยก็เลยไปลอง search ใน Google ดูนะ5ร้านอร่อยย่านรังสิตที่พี่ก้อยควรจะต้องมากินคือร้านอะไรคนที่อยู่ย่านรังสิตอ่ะคงจะรู้แล้วล่ะว่าเป็นร้านอะไรเห็นบรรยากาศเห็นสภาพแวดล้อมแล้วนะคะแต่สำหรับคนที่ยังไม่เคยกินแล้วก็ยังไม่รู้จักร้านนี้นะคะเดี๋ยวไปกินพร้อมๆกันกับพี่ก้อยเลยค่ะแต่ก่อนจะไปนะคะคนที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ทักทายกันในคอมเมนต์ได้เลยค่ะคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่และยังไม่รู้จักพี่ก้อยยังไม่รู้จักช่องนะคะกดติดตามไว้เลยค่ะแล้วก็สั่นกระดิ่งกิ้งๆไว้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆไปกินพร้อมๆกันเลยนะคะไปค่ะ ค่ะพี่ก้อยค่ะน้องชื่ออะไรคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับชื่อบาสครับผม
อ๋อคุณบาสนะคะค่ะคุณบาสเป็นเจ้าของร้านชื่ออะไรคะ
ครับ โหงวโภชนาครับผม
โง่โภชนาร้านดังย่านรังสิตหรือเปล่าคะ
ครับผม ใช่ครับผม
ใช่เลยยอมรับเลยใช่ไหมคะเปิดร้านปิดร้านกี่โมง
<laughs> ก็ตอนนี้เปลี่ยนเวลาเปิดมาเป็นบ่าย 2ครับแล้วก็ปิด5 ทุ่ม
ค่ะแล้วมีวันหยุดไหมคะ
วันหยุดไม่มีครับถ้าเกิดจะหยุดจริงๆก็จะมีชัวร์ๆจริงๆก็จะมีปีใหม่กับสงกรานต์ครับผม
เอ๊ะแต่ทำไมถึงบอกว่าเปลี่ยนเวลาคือสมัยก่อนไม่ได้ขายเวลานี้เหรอคะ
ใช่ครับสมัยก่อนจะเปิดแบบประมาณ5 โมงเย็นปิดตี
จ้ะ
2อย่างเงี้ยปิดตี 4ปิดเช้าแต่พอหลังจากโควิดก็เปลี่ยนเวลามาเป็นเวลานี้
อ๋อแสดงว่า นั่นว่าแล้วเชียวต้องแบบโควิดใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วร้านโหงวโภชนาเนี่ยคือเป็นร้านอาหารประเภทไหน
เป็นข้าวต้มแล้วกันครับเป็นข้าวต้มใช่ครับผม
ร้านข้าวต้ม ค่ะข้าวต้มกุ้ยหรือเปล่าคะ
เป็นข้าวต้มกุ้ยครับ
มีกี่เมนูต้องถามอย่างนี้ร้านข้าวต้มกุ้ยเมนูเยอะอยู่แล้ว
โอ้โห เมนูนี่ ถ้าเกิดให้บอกกี่เมนูนี่ไม่รู้เลยครับเยอะเยอะมากเลยครับ
100เมนู
น่าจะถึงได้นะครับเพราะว่ามันเป็น
เกินไหมคิดว่า
เหมือนกับว่าตามสั่งครับคือลูกค้าสั่งอะไรแล้วก็ถ้าเกิดเรามีวัตถุดิบเราก็ทำได้ถ้าเกิดว่าขายดีเลยขายดีที่สุดเลยก็จะเป็นไก่ผัดเม็ดมะม่วงครับ
อ๋อ ค่ะ
คือทุกโต๊ะมานี่ต้องมีเลยครับต้องสั่ง
แพงไหมคะ
ก็จานละ100 บาทครับยิ่งนักศึกษานี่ยิ่งชอบเลยครับนักศึกษามาก็ต้องสั่งก่อนอย่างแรกเลยเหมือนกับในแต่ละบิลที่เขียนส่งเข้าครัวไปครับ
อ๋อ เออ
ไก่ผัดเม็ดมะม่วงจะเป็นออเดอร์แรก
ทำไมมันถึงอร่อยคนติดใจ
ก็อย่างแรกเลยเม็ดมะม่วงเราต้องคัดก่อนครับเอาที่มันไม่ได้เล็กเกินไปครับเหมือนกับทุกจานครับเราจะทำใหม่เลยเราไม่ได้ทำทิ้งไว้สมมติว่ามีออเดอร์เข้ามาแล้วก็จะชุบแป้งแล้วทอดทอดแล้วก็ผัดทีละจานเลยครับก็คือถ้าเกิดมาเยอะก็ผัดพร้อมกันเยอะถ้าเกิดมาน้อยก็ผัดพร้อมกันน้อยแต่ว่าเราไม่ทำไว้ก่อนครับ
คัด อืม ตะกี้บอกว่านักศึกษาม.รังสิตเหรอคะ
ก็มีทั้งม.รังสิตม.กรุงเทพม.ธรรมศาสตร์ครับ
เปิดมากี่ปีแล้ว
ปีนี้เข้าปีที่42แล้วครับ
42แต่บาสเองอายุยังไม่ถึงนะ
ไม่ถึงครับไม่ถึง
อ้าวแล้วก่อนหน้านี้คือเป็นร้านใครคะ
ก็เป็นของคุณพ่อคุณแม่ครับผม
คุณพ่อคุณแม่เป็นรุ่นแรกเป็นรุ่นบุกเบิก
ใช่ครับผม ใช่ครับสมัยก่อนครับพ่อกับแม่อยากจะมีอาชีพ
ค่ะ
ก็เลยเหมือนกับทั้งคู่ก็ทำอาหารเป็นอยู่แล้วแต่อาร์ตก็เลยเปิดร้านข้าวต้มคือมาแรกๆมันก็ไม่ได้มีโต๊ะเยอะครับมาแค่โต๊ะข้างในร้านแค่นั้นเอง
มีกี่ห้องคะตอนแรกเล้ย
มีห องเดียวครับตึกแถวห้องเดียวแล้วก็ทำกันเองพ่อแม่ทำกันเองครับก็คือมีแค่2คน
ห้องเดียวค่ะ เออเออ ค่ะ
อาจจะจ้างลูกน้องเพิ่มคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ต้องเสิร์ฟกันเองแล้วก็คนก็ไม่ได้เยอะเหมือนสมัยนี้สมัยก่อนก็ยังเป็นป่าหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องอดทนทำมาเรื่อยๆจนคนเริ่มรู้จักจากวันนั้นก็เป็นห้องเดียวครับมีประมาณ
เออ ค่ะ เออ
4-5 โต๊ะ
แล้วปัจจุบันนี้อะคะ
ปัจจุบันก็ประมาณ50โต๊ะได้
50โต๊ะเลยเหรอ
ประมาณ50โต๊ะครับ
อุ๊ยอย่างนี้แสดงว่าเวลาคนมาเต็มๆเนี่ย50โต๊ะเนี่ยมันเหมือน200คนเลยนะพร้อมกันนะ
มีพนักงานกี่คน
พนักงานทั้งหมดที่ผมนับก็ประมาณ30คน
อู้แล้วเสิร์ฟทันเหรอคะ
ก็ทันบ้างไม่ทันบ้าง
แล้วน้องบาสมารับช่วงต่อได้กี่ปีแล้วจ๊ะ
เริ่มจริงๆผมก็เริ่มทำตั้งแต่ประมาณ10ขวบครับตั้งแต่ประมาณป.4 ป.4 ผมก็ล้างแก้วเริ่มล้างแก้วเริ่มจากล้างแก้วแล้วก็เรียนจบก็กลับมาทำเต็มตัวหน้าที่ความรับผิดชอบตั้งแต่10ขวบมันก็มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นหมายถึงว่าตอนแรกแค่ล้างแก้วแล้วก็เปลี่ยนจากออกมาหน้าข้างหน้าร้านเริ่มมาเก็บตังค์เริ่มมารับลูกค้าอะไรเงี้ยมันก็แบบตอนที่ทำแรกๆก็มีอายมีเขินครับแบบทำตัวไม่ถูกแล้วเวลาเจอเพื่อนมากินก็เอ้ยทำยังไงดีอะไรเงี้ยก็มีเขินครับประมาณว่าเอ๊แอบน้อยใจนิดนึงประมาณว่าเอ้ยทำไมเวลานี้คนอื่นได้ไปเที่ยวคนอื่นได้ดูหนังได้เล่นเกมแต่ทำไมเราต้องมาทำงานตรงนี้
โอ้โห ค่ะ จ้ะ อืม อืม อืม
ก็
แล้วเราก้าวข้ามจุดนั้นมาได้ยังไงคะ
ความเคยชินครับก็ทำไปเรื่อยๆมันก็ชินแล้วพอเริ่มโตขึ้นความคิดมันก็เริ่มเปลี่ยนไปครับเริ่มแบบเห็นโลกแห่งความเป็นจริงมันก็เอ้ยเออเรามาตรงนี้เราก็ดีนะความคิดเปลี่ยนขึ้นโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมันก็เริ่มมองโลกในแง่ดีมากขึ้น
อืม ตอนที่เราเข้ามายืนตรงจุดเนี้ยแทนคุณพ่อเขาเคยแบบให้แง่คิดหรือแนวทางในการแบบทำธุรกิจกับเรายังไงบ้างไหมคะสอนเรายังไงบ้าง
เขาจะบอกเสมอครับว่าให้จริงใจกับลูกค้าครับก็เหมือนกับอย่างที่ผมบอกไปว่าเขาจะบอกว่าเราอยู่ได้ลูกค้าก็ต้องอยู่ได้ครับอาหารปริมาณกับราคามันต้องคุ้มค่าครับผมก็คือแบบให้เขากินแล้วเขาอิ่มแล้วเขาก็ยังแบบพอมีเงินเหลืออยู่ด้วย
อืมโหพี่ชอบเลยมีเงินเหลือ พี่ก้อยสั่งมาครบหมดแล้วนะคะพี่ก้อยรีบมาร้านนี้เลยเพราะเขาบอกว่าประมาณ5 โมง 6 โมงอ่ะเดี๋ยวคนจะเยอะเลยเต็มทุกโต๊ะเลยเลยต้องรีบมารีวิวมากินเลยนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะแนะนำตัวละครเหมือนเดิมค่ะว่าพี่ก้อยสั่งอะไรบ้างสั่งไปทั้งหมด6อย่างค่ะ มาดูนะว่ามีอะไรบ้างตรงหน้าพี่ก้อยเลยค่ะนี่เลยทะเลรวมผัดผงกะหรี่นะคะ100 บาทค่ะ100 บาทแล้วก็ไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์100 บาทค่ะ จำง่ายเนอะ แล้วก็จะมีอันนี้เลยค่ะ หน่อไม้ฝรั่งผัดกุ้งค่ะเขาจะใส่เห็ดมาให้ด้วยนะคะอันนี้ก็100 บาทค่ะ อันนี้จะเป็นเอาอันนี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวจำง่ายๆกระเพาะปลาผัดแห้ง100 บาท แล้วก็จะมี หนำเลียบผัดหมูสับ80 บาทค่ะ อันนี้กลิ่นหอมมากเลย แล้วก็จะมีต้มบ๊วยหมูสับนะคะต้มบ๊วยหมูสับอันนี้80 บาทค่ะ สำหรับข้าวต้มและข้าวสวยถ้วยละ10 บาทนะคะมากินพร้อมพี่ก้อยกันเลยนะคะ แต่ก่อนจะกินนะคะเดี๋ยวพี่ก้อยถามนิดนึงนะคะว่าใครที่เคยมากินร้านนี้ค่ะส่วนใหญ่จะสั่งอะไรกันเป็นเมนูประจำของตัวเองอะค่ะช่วยเม้นบอกกันหน่อยนะคะไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะคะนี่เลย รสชาติหวานนำเค็มๆ ความมันๆจากถั่วถั่วกรอบหนังไก่กรอบแต่ข้างในนุ่มโอ้รสชาติดีเนาะ ต้องกินกับข้าวต้มท็อปปิ้งบนข้าวต้มดูนะคะว่าจะเป็นไงนะ สมคำล่ำลือเลยอร่อยจริงๆ ผ่านเกณฑ์ตากล้องแน่นอนเลยคืออร่อยอันนี้เดี๋ยวพี่ก้อยขอติดไอตัวพริกเขามาด้วยนิดนึงนะเขาจะมีพริกแห้งนิดนึงนะคะดูดิ มาร้านข้าวต้มกุ้ยจะต้องกินข้าวต้ม เลียหมูสับในข้าวต้มค่ะ ไอจานนี้เป็นจานที่ชอบเนอะ โอ้โหกับมือตอนวางไว้อะได้กลิ่นแล้วรู้เลยว่าต้องอร่อยอร่อยจริงๆ ตะกี้ตอนพี่ก้อยไปถ่ายอยู่ในครัวนะคะพี่ก้อยเห็นเขาทำหมูสับไว้เยอะมากแสดงว่าเป็นเมนูขายดีมากๆเหมือนกันนะคะ พอมันไปอยู่ในข้าวต้มแล้วใช่เลยอ่ะชอบจังเป็นเมนูที่ชอบทุกอย่างเลยกระเพาะปลาผัดแห้ง กระเพาะปลานุ่มๆเด้งๆนะคะ มันมีความฉ่ำในน้ำซอสที่เขาตอนเขาผัดนะคะ มีใส่วุ้นเส้นลงมาบางๆ มันเป็น texture ที่ไปด้วยกันได้ เดี๋ยวมากินกับข้าวสวยนะคะ อร่อยเป็นไงเซียนไก่ผัดเม็ดมะม่วงคิดว่าไงฮะ
ไก่กรอบเลยอ่ะ
เนี่ยดูดิ อร่อยมากเห็นหลายๆคนเขาชมกันนักไอ้ต้มบ๊วยเนี่ยค่ะขอแบบติดบ๊วยเข้ามาด้วยไม่รู้จะเค็มหรือเปล่านะคะเดี๋ยวลองดูนะคะ โอ้โห รสจัดมากเลยอ่ะ สงสัยต้องกินข้าวต้มตาม ถ้าทำเองที่บ้านจะได้อย่างนี้ไหมเนี่ยไม่ได้แน่นอน มาถึงเมนูที่เข้มข้นที่สุดของโต๊ะนี้แล้วนะคะคือ ทะเลผัดผงกะหรี่ กุ้งเลยกุ้งเลย นึกถึงคอมเมนต์หนึ่งเลยที่เขาคอมเมนต์ใน Google น่ะเขาบอกว่าเข้มข้นมาก เห็นด้วยเลย โหอร่อย อร่อยมาก ไม่ได้กินนานแล้วหน่อไม้ฝรั่ง อ่อนๆเลย เขาจะมีใส่เห็ดมาให้ด้วยนิดนึง กุ้งในผักค่ะดูดิตัวไม่ได้ใหญ่นะ แต่เนื้อไม่เละ เป็นกุ้งที่ดี เป็นผักที่ได้ เป็นข้าวที่อร่อย กลับมาที่จานเดิม <laughs> จาน signature ขายดีสุดๆ กินแล้วรู้สึกได้เลยว่ารสชาติของความเก่าเก่าแก่เนี่ยมันหอมหวนอร่อยจริงๆค่ะสุดยอดมากๆอิ่มแล้วค่ะแต่กินไม่หมดนะคะเพราะว่ามากัน2คนเองค่ะสำหรับร้านโหงวโภชนานี่นะคะถามพี่ก้อยนะว่าเหมาะกับใครพี่ก้อยคิดว่าเหมาะกับครอบครัวเหมาะกับเพื่อนๆนักเรียนนักศึกษาหรือคนวัยทำงานนะคะที่จะรวมตัวกันแล้วมากินเนี่ยค่ะถ้าให้พี่ก้อยเปรียบเทียบนะพี่ก้อยคิดว่าเขาเหมือนคลังแสงความอร่อยของย่านรังสิตเลยค่ะเพราะว่าร้านของเขาเนี่ยนะเท่าที่พี่ก้อยมองสภาพแวดล้อมโดยรวมเนี่ยคือเขาจะเป็นตึกแถว2คูหาตามที่คุณบาสบอกเนี่ยมีประมาณ50โต๊ะคำนวณดูแล้วเนี่ยถ้าเขาเสิร์ฟทุกโต๊ะเนี่ย50โต๊ะเนี่ยก็จะมีประมาณ200ที่นั่ง อยากบอกว่าเยอะมากๆเลยอ่ะคุณบาสอ่ะเขาแอบมาบอกพี่ก้อยด้วยนะว่าไอ้50โต๊ะเนี่ยเต็มทุกโต๊ะเต็มทุกวันด้วยนะคะแต่ว่าพี่ก้อยวันนี้คิดว่าเดี๋ยวกินอิ่มแล้วรีบเผ่นดีกว่าไม่น่าจะอยู่ถึงตอนที่เขามากันเต็มทุกโต๊ะหรอกนะคะตอนที่พี่ก้อยนั่งกินอยู่เนี่ยทำให้อดคิดถึงสมัยเรียนจบและเพิ่งเริ่มทำงานมีเงินเดือนนะคะต้องบอกก่อนนะว่าไอตอน30ปีที่แล้วเนี่ยไอตัวเลือกในการกินอาหารรวมกลุ่มกันเนี่ยมันยังไม่เยอะเหมือนสมัยนี้นะคะร้านข้างทางอ่ะที่เขาลงท้ายด้วยคำว่าโภชนาเนี่ยมักจะเป็นตัวเลือกแรกๆของพวกเราที่จะนัดกันไปกินกันในวันที่เงินเดือนออกด้วยเมนูที่ค่อนข้างหลากหลายของเขาอะในราคาที่บอกกันตรงๆเลยว่าจับต้องได้จริงๆอะที่พี่ก้อยกินไปทั้งหมดเนี่ยน่าจะตกอยู่ราวๆประมาณ500กว่าบาทนะเลยไม่น่าแปลกใจอ่ะที่เขาจะมีลูกค้าจำนวนมากอ่ะที่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาใช้บริการตลอด30ปีที่เขาขายมานะคะส่วนรสชาติอาหารเนี่ยเดี๋ยวต้องถามตากล้องควบคู่ไปด้วยนะ เป็นยังไงบ้างตากล้องเห็นกินแต่ไก่ผัดเม็ดมะม่วง
ตอนที่เห็นที่เขามาเสิร์ฟแรกๆนะหน้าตาอาหารมันดูธรรมดา
ใช่
แต่พอกินเข้าปากปุ๊บมันเข้มข้นอร่อยเลยอะ
รู้สึกเหมือนกันเลยคืออร่อยตั้งแต่คำแรกที่กินเนี่ยตัวไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์เนี่ยพี่ก้อยไปแอบดูเขาทำนะเนื้อไก่ของเขาเนี่ยเขาจะเอาไปชุบแป้งบางๆก่อนทอดนะคะพอทอดเสร็จเนี่ยเขาก็จะเอาขึ้นมาผัดปนกับไอตัวเม็ดมะม่วงแล้วก็ซอสที่เขาปรุงขึ้นมานะคะเวลาเรากินน่ะไอเนื้อไก่ของเขาอ่ะมันก็จะมีความกรุบๆด้านนอกแล้วข้างในมันก็จะนุ่มๆกินปนๆนัวๆไปกับไอตัวเม็ดมะม่วงหิมพานต์อ่ะร้านนี้ต้องยกให้เขาเลยนะไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ใครมาต้องสั่งจริงๆค่ะยอดเยี่ยมมากๆขอบคุณทุกคนที่กินเที่ยวเป็นเพื่อนกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็บอกกันด้วยนะคะว่าเวลามาร้านนี้แล้วชอบกินอะไรกันนะคะใครที่เพิ่งเข้ามาแล้วยังไม่รู้จักช่องเรายังไม่รู้จักพี่ก้อยกดติดตามสั่นกระดิ่งไว้เลยค่ะจะมีคลิปเด็ดๆให้ดูกันอีกเยอะแยะเลยนะคะอย่าลืมไปตามต่อกันได้ที่ Facebook IG แล้วก็ TikTok นะคะไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ